วันนี้ก็จะส่งแพ็คคู่นะครับเป็น เอ เอฟ ซี อ่าพิษณุโลกนะครับ แล้วก็มหาสารคามนะครับ ก็รับรถสวยๆนะครับ เงินสดทั้งคู่เลยนะครับ เป็น เอ เอฟ ซี ซื้อแบบเงินสดทั้งคู่เลยนะครับ ก็ อ่าคิดราคาพิเศษให้ครับ ส่วนลดสูงสุดของทางร้านไปเลยนะครับอ่าสำหรับ เอ เอฟ ซี สำหรับลูกค้าที่อยากได้รถนะครับอ่าช่วงนี้ก็เป็นโปรครับส่วนลดสูงสุดนะครับอ่า ถึง ห้าหมื่น บาทนะครับ แล้วก็เป็นโปรนะครับที่ลูกค้าอ่าไม่มีเงินเลยก็สามารถซื้อรถได้ยันมาฟรีดาวน์นะครับ แล้วก็คูโบตาอ่าคูโบต้านะครับเริ่มอ่าดาวเริ่มต้นที่ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทนะครับ ก็มารับโปรซื้อเงินสดนะครับ รับส่วนลดเยอะๆนะครับอ่าส่วนลดสูงสุดถึง ห้าหมื่น นะครับคุณลูกค้า <laughs> แล้วก็อ่าพิเศษอ่าสุดๆช่วงนี้นะครับรถแทรกเตอร์ถือว่าเข้ามาเยอะมากเลยนะครับ ซื้อสดซื้อผ่อนนะครับอ่ะเลือกได้นะครับ มีสินค้ามีรถแทรกเตอร์ให้เลือกนะครับ อ่ะเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ มีสินค้าให้เลือกมากกว่าร้อยคันนะครับ ย้ำนะครับร้อยคันนะครับ <laughs> เอฟ ซี ที่ซื้อเงินสดนะครับ รับส่วนลดสูงสุดนะครับ อ่ากันไปเลยนะครับอ่าคันไหนลดได้เท่าไหร่ คันไหนลดได้เท่าไหร่นะครับอ่าสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับอ่ารายละเอียดนะครับอ่าราคาสินค้านะครับ สอบถามได้นะครับ แอล สามสองหนึ่งแปด ราคาอยู่ที่ สองแสน เอ็กซ์ เอ็กซ์ สี่ศูนย์หนึ่งแปด ราคาอยู่ที่ สามแสน เอ็กซ์ เอ็กซ์ อ่ะอันนี้เป็นปริศนาไว้ก่อนนะครับ อยากให้ลูกค้าโทรหานะครับอ่าห้าศูนย์หนึ่งแปด อยู่ที่ สี่แสน เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับอ่าจริงๆก็ราคาของอ่าเซลล์อ้วนนะครับรถทุกคันเปิดเผยได้นะครับอ่าเปิดเผยได้ลูกค้าโทรถามเลยนะครับอ่าเราจะผ่อนเท่าไหร่นะครับ ดาวเท่านี้ผ่อนยังไงอ่า ค่างวดยังไงนะครับอ่า <laughs> ลูกค้าจะไหวไหมนะครับ สอบถามก่อนเดินทางนะครับอ่าทุกการเดินทางทุกการลงทุนนะครับ จะซื้อรถแทรกเตอร์หนึ่งคันนะครับ ต้องสอบถามให้ละเอียดนะครับอ่าสอบถามให้ละเอียดค่างวดนะครับ สภาพรถนะครับ สินค้ามีให้เลือกเยอะแค่ไหนนะครับอ่าสอบถามก่อนเดินทางนะครับอ่าอย่าไป <laughs> อย่าเดินทางโดยที่ไม่รู้ว่าสินค้าที่ท่านจะซื้อมีหรือเปล่านะครับอ่าให้สอบถามก่อนเดินทางนะครับอ่าเป็นการ วางแผนที่ถูกต้องนะครับ อาจจะซื้อรถหนึ่งคันนะครับอ่าร้านอยู่ที่ไหนอ่าราคายังไง ดาวเท่านี้ผ่อนยังไงนะครับอ่า เอฟ ซี นะครับมาก็จะได้ซื้อรถเซลอ้วนคนละคันสองคันนะครับอ่ามาถึงก็คือเข้าใจราคา เข้าใจค่างวดนะครับ ก็จะซื้อกันได้ง่ายนะครับ อ่ะแนะนำนะครับอยากสอบถามนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ อยากซื้อรถแทรกเตอร์ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่งสองสองเจ็ด นะครับ ดีเยี่ยมแท็กเตอร์ศูนย์จำหน่ายรถแท็กเตอร์มือสองครับที่มีสินค้าให้เลือกมากกว่าร้อยคัน ศูนย์จำหน่ายรถแท็กเตอร์มือสองครับที่มีส่วนลดสูงสุดนะครับ <laughs> ในช่วงนี้นะครับ ที่อื่นขายยังไงใครขายยังไงนะครับเซลล์อ้วนลดสุดๆนะครับลดสุด แล้วก็สุดแล้วก็สุดนะครับหลายสุดเลยนะครับ <laughs> จัดโปรให้นะครับ ส่วนลดสูงสุดไม่พอนะครับยันมาฟรีดาวนะครับคูโบต้าดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น นะครับอยากได้รุ่นไหนอยากได้สภาพไหน ก็ กติกาเดิมเหมือนเดิมนะครับโทรสอบถามก่อนเดินทางนะครับอ่าเพราะว่าช่วงนี้ราคาน้ำมันแพงนะครับ <laughs> จะมาดูรถแทรกเตอร์นะครับหนึ่งคันก็ให้สอบถามก่อนนะครับอ่าค่างวดที่เราอยากได้นะครับสภาพรถที่อยากเราอยากได้มีกี่คันนะครับอ่าอ่าสอบถามแล้วรู้สึกว่าโอเคนะครับราคาโดนใจสภาพโดนใจนะครับสินค้ามีให้เลือก ก็เข้ามาดูกันนะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ครับแท็กเตอร์มือสองครับเยอะที่สุดในจังหวัดเลยอยากซื้ออยากหาอยากได้ไปครอบครองอยากซื้อไปประดับบารมี <laughs> เชิญครับเชิญครับอ่ะวันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณลูกค้ารวยๆเฮงๆนะครับขอบคุณครับ